สวัสดีค่ะ พบกับแนวทางยี่กีของช่อง CHAMP Chanal นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ สูตรนี้เดินดีกับเว็บ ruay ดอท คอม นะคะ วิธีการเล่นมี สาม แบบนะคะ วิธีที่หนึ่งคือวิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตูค่ะ โดยใช้ สอง ตัวนอกวงเล็บนะคะ อย่างรอบที่หนึ่งก็จะใช้ แปด กับ สี่ วิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตู วิธีที่สองคือวิธีการเจาะค่ะ จะใช้ สอง ตัวนอกวงเล็บเจาะกับ สี่ ตัวในวงเล็บ เช่น อย่างรอบที่หนึ่งก็จะเป็น แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็ แปดสี่ ติดไว้ด้วยนะคะ และวิธีที่สาม วิธีสุดท้ายคือวิธีการวินค่ะ ใช้ทั้งหกตัวที่แอดให้ไปนะคะ รอบที่หนึ่งก็คือ แปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ใช้สี่ตัวนี้มาวินกันนะคะ โอเค อธิบายเข้าใจแล้วเนอะ แอดอธิบายซ้ำๆแบบนี้ทุกคลิปเลยนะ รอบที่หนึ่งถึงสิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ สิบห้าถึงสามสิบสามค่ะ สิบห้าถึงสามสิบสามค่ะ แอดเน้นเว็บ ruay ดอท คอม นะคะ ชัดเจนเบสเล่นได้นะคะ ชัดเจนเบส สิบห้า นาทีนะคะ ยี่กีสีแดงเล่นได้เหมือนกันนะคะ ใช้ชุดเดียวกันเลย ต่อไป สามสิบสามถึงห้าสิบเอ็ด ค่ะ สามสิบสามถึงห้าสิบเอ็ด ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ หลุดสองตาติดให้หยุดพักก่อนนะคะ หลุดสองตาติดให้หยุดพักก่อนนะคะ อย่างที่แอดบอกทุกคลิปนะคะ แอดไม่ใช่คนออกเลขเองนะคะ แอดไม่ใช่เว็บนะ แค่คิดเลขได้แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันค่ะ ที่ถึง หกสิบเก้า เนาะ อ่า ต่อไปค่ะ หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบแปด ค่ะ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบแปด ค่ะ เล่นอย่างมีสตินะคะ จะได้ถอนนะคะ ตั้งเป้าไว้เลยว่าวันนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่ หมดแล้วแล้วกัน ถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงนะคะ ถ้าได้แล้วก็อย่าโลภนะคะ ให้ทยอยถอนออกนะคะ ใช้กำไรเล่นต่อไปเรื่อยๆ ก็ได้ถ้าใครอยากจะเล่นต่อ อันนี้แอดวางให้ยาวๆเลย แปดสิบแปด รอบล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเล่นอย่างมีสติค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเสี่ยงโชควันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ